สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Freedom Blood อีกครั้งนะครับผม วันนี้แล้วก็อยู่ในเซิร์ฟ 425 นะครับ กับ ID สายฟรีของผมเองเหมือนเดิมนะครับผม โอเคก่อนอื่นนะครับผมจะพาไปดูโบนัสการเติมเงินนะครับID นี้ไม่เคยเติมเงินนะครับ 100% นะครับ เป็นสายฟรีนะครับผม นะครับผม โอเคก็คือตอนนี้นะครับในเซิร์ฟ 425 นะครับ ก็ได้รวมเซิร์ฟกับเซิร์ฟ 426 เป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ก็เดี๋ยวเรามาดูอันดับพลังกันนะครับว่าเราจะอันดับตกลงไปไหมนะครับผม โอเค ก็อันดับพลังนะครับ เราก็ยังอยู่อันดับที่ 3 เหมือนเดิมนะครับโอ้สุดยอดเลยนะครับผมสายฟรีติด top อยู่อันดับ 3 นะครับผม แต่ว่าพานาเราตกไปอยู่อันดับที่ 6 นะครับ ตัวละครสุดแกร่งของด้วงเราก็ตกไปอันดับที่ 10 นะครับ กิวเราก็ตกไปอันดับที่ 3 นะครับผมโอเคครับผมก็ในวันนี้นะครับ หลังจากที่เราไม่ได้อัดคลิปในตัวเราคือแบบในทีมผมนะครับ ก็คือไม่ได้อัปเดตมานานพอสมควรนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิว ID นะครับ ก็คือในทีมผมนะครับว่าแต่ละตัวละครผมนะครับไปถึงไหนกันบ้างแล้วนะครับผมก็ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับ อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ โอเคครับผมมาเริ่มกันที่ตัวแรกนะครับผมแบบด้วงอชูราคาบุโตะนะครับผมก็คือโนหนึ่งในทีมผมนะครับใน ID ผมนั่นเอง ก็ตอนนี้พลังโจมตีอยู่ที่ 140,000นะครับผมแล้วก็เลือดอยู่ที่ 1,500,000นะครับโอเคครับ ก็ตอนนี้อยู่ที่กรอบส้มนะครับ3จุดนะครับผมเลเวล84นะ skill ก็อยู่ที่เลเวล14นะครับผมตอนนี้ก็กำลังทำเป็น 5 ดาวนะครับขาดอีก 4 ช่องนะครับผมปลุกตื่นก็ใกล้จะเป็น4ดาวม่วงแล้วนะครับผม โอเค ทักษะนะครับก็เปิดไปถึงหน้า 3 นะครับ ก็ตอนนี้เปิดได้แต่ <laughs> ยังไม่เปิดไม่รู้เพราะอะไรนะโอเคก็หน้าแรกก็ใส่เป็นแผ่นทักษะแผ่นกำแพงแข็งเลเวล5นะครับผมแล้วก็ หน้าที่2นะครับก็เป็นแผ่นคมดาบนะครับแล้วก็แผ่นกำลังเลเวล5นะครับผมส่วนหน้าที่3ก็ไม่ได้เปิดนะก็เอาเป็นตามนี้เลยนะครับผมโอเค ก็มาดูส่วนไอเทมเฉพาะกับตาเฉพาะก็เป็น2ดาวเลเวล80ทั้งคู่นะครับผมแล้วก็ส่วนอุปกรณ์นะครับก็เป็นไม่ได้ใส่เป็นเซตนะก็เป็นค้ากันเพราะว่าไม่รู้มันเป็น <laughs> อาถรรพ์หรืออะไรนะผมไม่เคยเปิดได้เซตสูตรที่เป็น HP กับ HP เปอร์เซ็นต์เลยนะครับผมก็งงมากนะครับออกมาแต่โจมตีความเร็วนะ <laughs> โอเคก็เสื้อผมใส่เป็น HP อัตรา critical นะครับแล้ว HP ผลต้านทาน HP โจมตีแล้วก็ HP กับ HP นะครับผมก็ตามนี้นะครับ โอเคก็จบไปแล้วนะครับสำหรับตัวด้วงนะครับผมต่อไปเป็นทัศมิกิร่าง2นะครับผมตัวแบกในอนาคตของเราเนาะโอเคก็ ทะลวงนะครับก็เป็นกรอบส้มนะครับ3จุดเหมือนกันนะครับเลเวล84นะครับ skill อยู่ที่13นะครับผมก็ตอนนี้ก็น่าจะทำอยู่แค่4ดาวเหลืองนะครับผมส่วนปลุกตื่นนะครับโอ้ก็ใกล้จะ4ดาวม่วงเหมือนกันเนาะน่าจะไม่ใกล้นะ <laughs> น่าจะอีกสักระยะหนึ่งเลยนะครับผมสำหรับทัศมิกินะครับโอเคประวัติก็บรรลุไปทั้งหมด2อย่างนะครับส่วนทักษะก็กำลังฟาร์มหน้า3อยู่นะครับผมหน้าแรกก็ใส่เป็นคมดาบเลเวล5นะครับส่วนหน้าที่2ใส่เป็นแผ่นทะลุเลเวล4นะครับแล้วก็แผ่นกำลังเลเวล5นะครับเพราะว่าตัวทัศมิกิ passive มันมีลดอัตราการ critical นะครับเราถึงต้องใส่แผ่นกำแพงแข็งนะครับเพื่อเพิ่มอัตราการถูก critical ลดลงเพิ่มเข้าไปอีกนะครับผมโอเคขั้นสูงก็กำลังฟาร์มอยู่นะยังไปไม่ถึงไหนเลย โอเคมาส่วน ของ ไอเทมเฉพาะนะครับก็เป็น2ดาวทั้ง2ชิ้นเลยนะครับผมแล้วก็เป็นเลเวล84แล้วก็ตาเฉพาะเป็นเลเวล80นะครับส่วนอุปกรณ์นะครับก็ใส่เป็นความเร็วทั้ง4ชิ้นเลยนะครับก็ไม่ได้เป็นเซตนะก็เป็นคากันนะครับผมก็ได้เท่านี้นะครับไม่มีโจมตีความเร็วก็ใส่เป็น HP ความเร็วนะครับก็คือเน้นให้ทัศมิกิของเราได้เปิดก่อน ทีมฝั่งตรงข้ามนะครับจะได้แจกสถานะสนามพลังนะครับผมโอเคก็เป็น HP ความเร็ว2ชิ้นแล้วก็โจมตีความเร็ว2ชิ้นนะครับผมมาดูค่า การ์ด buff ก็ <laughs> ไม่ได้ฟาร์มเลยนะครับตัวผมโอเคก็ตามนี้นะครับ ส่วนด้วงก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะครับก็ไม่ได้อัปเดตเพิ่มเติมเลยนะครับสำหรับการ์ด buff นะ โอเคมาดู สถานะนะครับ ก็พลังโจมตีของทัศมิกิร่าง2อยู่ที่ 180,000 นะครับผม HP อยู่ 980,000 นะครับความเร็วอยู่ที่562นะครับผมอัตรา critical 38% นะครับ โอเคเอา โอเคครับผมตัวต่อไปก็เป็นสมัยแมนนะครับผมก็ตอนนี้อยู่ที่6ดาวเหลือง3ดาวม่วงนะครับผมก็พลังโจมตีอยู่ที่ 130,000 นะครับแล้วก็ HP อยู่ที่1ล้านนะครับผมโอเคมาดูตอนนี้ก็เป็นเลเวล83นะครับผมก็อยู่ที่กรอบส้ม3จุดเหมือนกันนะครับ skill ก็ limit อยู่ที่14นะครับผม ก็ตอนนี้ก็น่าจะหยุดไว้ก่อนนะครับสำหรับสมัยแมน7ดาวเนาะเพราะตอนนี้ผมไม่ได้เล่นเองนะครับน้องเขาก็อาจจะหมูเหงียวอาจจะไม่ได้ปั้นต่อนะครับผมแต่ถ้าผมเล่นอยู่ก็จะทำ7ดาวแน่นอนนะครับผม ก็ส่วนดาวม่วงก็น่าจะหยุดอยู่ที่3ดาวม่วงนะครับผม โอเคทักษะก็หยุดอยู่ที่หน้า2นะครับผมก็ไม่ได้ใส่แผ่นทักษะอะไรเลยนะหน้าแรกก็ใส่เป็นเอฟเฟกต์ต้านทานเพิ่มขึ้นแล้วก็พลังป้องกันนะครับผม น่าจะเปลี่ยนดีกว่านะเปลี่ยนเป็นเพิ่ม HP ดีกว่า โอเคเป็นอันนี้โอเคครับผม โอเคมาดูไอเทมเฉพาะกับตาเฉพาะนะครับก็เป็นเลเวล80ทั้งคู่นะครับไอเทมเฉพาะเป็น2ดาวนะแล้วก็ตาเฉพาะเป็น3ดาวนะครับผม อัพได้ด้วยนี่ การดาวมี45เลยนะ <laughs> เยอะมากเลยทุกคนก็ ไม่เอาดีกว่า โอเคเดี๋ยวเขาให้น้องมาอัพเองแล้วกันนะ โอเคกราฟ buff ก็ไม่ได้อัพเหมือนเดิมนะครับไม่ได้ฟาร์มเลยนะไม่งั้นพลังเราน่าจะพุ่งแซงที่2ได้สบายๆเลยนะครับผมถ้าเกิดว่า เอาเวลาไปฟาร์มการ์ด buff สักวันหนึ่งนะโอเค ส่วนอุปกรณ์นะครับผมก็เป็น อุปกรณ์สีส้มทั้ง4ชิ้นนะครับก็ไม่ได้ใส่เป็นเซตนะครับก็เป็น HP ความเร็ว HP เปิดต้านทานโจมตีบล็อกแล้วก็โจมตีป้องกันนะครับผม ตัวต่อไปนะครับก็เป็น Atomic Kism โอเคพลังโจมตีอยู่ที่ 170,000 นะครับเลือดอยู่ที่ 700,000 นะครับผมแล้วก็ความเร็วอยู่ที่293นะครับ โอเคก็ตัวนี้ก็ผมใส่ไว้ใน ห้องฝึกฝนนะครับผมก็ไม่ได้อัพเลเวลนะ skill ก็ตามนี้นะครับก็ตอนนี้น่าจะอยู่ที่4ดาวเหลืองนะครับแล้วก็2ดาวม่วงนะครับผม ทักษะก็อยู่หน้า2นะครับผมใส่เป็นแผ่นแทงทะลุเลเวล5นะครับส่วนหน้าแรกใส่เป็นบทขยี้นะครับแผ่นคมแฝกเลเวล4นะครับผม โอเค ส่วนไอเทมเฉพาะกับตาเฉพาะก็2ดาวทั้งคู่นะครับเลเวล84กับเลเวล80นะครับผมส่วนอุปกรณ์นะครับก็ไม่ได้เน้นความเร็วมากนะครับเพราะว่าตัวมันค่อนข้างตก meta แล้วนะสำหรับ Atomic นะครับก็ใส่เป็นโจมตีต้านทานโจมตีเปอร์เซ็นต์แล้วก็โจมตีความเร็วแล้วก็โจมตีเปอร์เซ็นต์นะครับผม กา buff ก็เหมือนเดิมนะครับไม่ได้ฟาร์มนะโอ้โห นี่มันกา buff ตัวแทงหรือเปล่าเนี่ยเพิ่ม HP ลดป้องกันลด damage โบนัสลดป้องกัน <laughs> เกลือจริงๆนะครับสำหรับผม โอเคตัวต่อไปนะครับเป็นหน้ากากหวานนะครับก็เป็น5ดาวเหลือง3ดาวม่วงเนาะตัวแบกบอสนะครับสำหรับ2ตัวนี้นะโอเคก็มาดู status นะครับอยู่พลังโจมตีอยู่ที่ 150,000 นะครับผม HP อยู่ที่ 750,000 นะครับความเร็วอยู่ที่342อัตรา critical 26% นะครับ โอเคตัวนี้ก็ใส่อยู่ในห้องฝึกฝนเหมือนกันนะครับผมโอเค ปลุกตื่นก็ไม่ได้ทำนะ ก็สำหรับทักษะก็เปิดไปที่หน้า2นะครับไม่มีแผ่นทักษะเลยนะสำหรับหน้าแรกก็ไม่ได้ใส่นะครับผมเอาไว้ตีบอสเฉยๆนะครับ ส่วนไอเทมเฉพาะนะครับก็เป็น3ดาวนะครับผมตาเฉพาะก็2ดาวนะครับ อุปกรณ์ก็ใส่เป็นเซตป่าเถื่อนนะครับก็ต่อยตัวหลังแล้วก็ damage ก็จะแชร์มาถึงตัวหน้านะครับผมโอเคก็ใส่เป็น HP ความเร็วโจมตีเปอร์เซ็นต์เอ้ยไม่ใช่โจมตีโจมตีแล้วก็โจมตีความเร็วแล้วก็โจมตีเปอร์เซ็นต์นะครับผมกราฟ buff ก็ไม่ได้ฟาร์มเหมือนเดิมนะครับโอ้ได้กราฟ buff พลังโจมตีด้วยนะ ก็ค่อยมารีหาแล้วกันนะ โอเคครับผมก็ตามนี้นะครับ ต่อไปเป็นตัวสุดท้ายนะครับผมก็เป็น Beast King ของเรานะครับผมเอาไว้ตีบอส combo กับหน้ากากหวานครับพลังโจมตีก็อยู่ที่ 140,000 นะครับ HP อยู่ที่ 640,000 นะครับความเร็ว 236 นะครับผม โอเคตัวนี้ก็อยู่ในห้องฝึกฝนเหมือนกันนะครับโอเค ทักษะก็ ทำแค่หน้า2นะครับผมเอ้ยหน้าแรกนะครับก็ไม่ได้ใส่เป็นทักษะด้วยนะครับ โอเคมาดูตาเฉพาะก็เป็นไอเทมเฉพาะ2ดาวนะครับตาเฉพาะ3ดาวเลเวล80ทั้งคู่นะครับอุปกรณ์ก็ไม่ได้ใส่เป็นเซตนะจริงๆสำหรับ Beast King นะผมแนะนำให้ใส่เป็นเซตมาเฟียนะครับจะไล่โจมตีได้แรงกว่าใส่พลังโจมตีทั้ง4ใบเอ้ยทั้ง4ชิ้นอีกนะครับผมก็ไปลอง test กันดูได้นะครับผม อันนี้คือตอนที่ผมใส่เป็นเซตโจมตีเนี้ยก็เพราะว่าผมจะดันพลังทีมให้เยอะๆนะครับเพราะว่าเซตมาเฟียมัน option มันไม่ค่อยสวยนะครับผมพลังมันก็จะน้อยเนาะแต่จริงๆอ่ะถ้าใช้งานจริงอ่ะใส่เป็นเซตมาเฟียจะดีกว่านะครับสำหรับ Beast King นะครับผมโอเคก็ตามนี้นะครับส่วนการ buff ก็ไม่ได้ฟาร์มเหมือนเดิมนะครับผมก็ตามนี้นะครับ โอเคก็จบไปแล้วนะครับกับการรีวิว ID คร่าวๆนะครับผมของตัวผมนะครับในเซิร์ฟ 425 นะครับกับสายฟรีนะครับก็ถ้าผมอัพพลังทุกอย่างก็น่าจะขึ้นเป็นที่ 2 ได้นะครับผมก็เดี๋ยวรอให้มุ้งเหนียวนะครับดันพลังให้ผมแล้วกันเนาะ <laughs> เพราะตัวนี้ผมไม่ได้เล่นเลยนะครับผมก็รอให้น้อง หาเวลาไปฟาร์ม ในส่วนของการ buff ก็น่าจะเก่งขึ้นนะครับผมโอเค ก็คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ ID นี้นะครับก็เดี๋ยวพาไปดูใน House นะครับสักนิดนึงแล้วกันเนาะ ก็ figure ตอนนี้ปลดไปชั้นกลุ่มที่ 12 นะครับผมก็ถ้าทำ5ดาวอีก 2 ตัวก็จะปลดชั้นที่ 13 นะครับก็โอเค เอาอัพไม่ได้แล้วนะก็คืออัพสุดแล้วนะครับผม โอเคก็ประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม แล้วก็ถ้าใครอยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับอะไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับผมแล้วก็ในเซิร์ฟ 451 นะครับอยากให้ผมเป็นสายฟรีหรือสายเติมก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับผม <laughs> แต่คิดว่าน่าจะเป็นสายฟรีนะ 451 ก็มาเล่นด้วยกันเยอะๆนะครับมาสนุกด้วยกันนะครับผมโอเคก็วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ